สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปู่วงศ์เลขานุการพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ลำดับที่ 3 สาขาภาคกลางจังหวัดชลบุรี วันนี้ ประเด็นแรกที่จะมาชวนคิดชวนคุย ต้องบอกว่าโซเชียลร้อนฉ่า เดือดผุดๆวันนี้ ขึ้นอันดับหนึ่งเทรนด์ทวิตเตอร์ save ป่าทับลาน และอีกหลายสื่อไม่ว่าจะเป็น Facebook LINE พลังทางโซเชียลนั้น ได้ส่งผ่านเพื่อสื่อสารให้ผู้มีอำนาจ ในรัฐบาลได้รู้โดยเฉพาะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำโดยคุณธรรมนัส พรหมเผ่า และลิงก์ที่ คุณชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการ สำนักงานอุทยานแห่งชาติ ได้ส่งลิงก์เพื่อ ลงชื่อคัดค้าน การเฉือนป่า ทับลาน สำหรับรายละเอียดนั้น อุทยานแห่งชาติทับลาน ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อ 23 ธันวาคม 2524 บนพื้นที่ 2,236 ตารางกิโลเมตร หรือ 1,398,000 ไร่ กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช อุทยานแห่งชาติทับลาน แหล่งมรดกโลกโดยยูเนสโกได้ประกาศเป็นมรดกโลกเป็นที่เรียบร้อย ชื่อขึ้นทะเบียนคือกลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ ประเภทมรดกทางธรรมชาติ ส่วนความอุดมสมบูรณ์ของอุทยาน แห่งชาติทับลานนั้น หลายคนคงได้สัมผัสธรรมชาติ ที่มีสัตว์ป่าหลากหลายชนิด อุทยานแห่งชาติทับลานเป็นอุทยานแห่งชาติในภาคอีสานและภาคตะวันออก มีพื้นที่ครอบคลุมท้องที่อำเภอปักธงชัยวังน้ำเขียวคอนบุรี เสริงสางจังหวัดพระนครศรีจังหวัดนครราชสีมาอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีสภาพป่ามีความอุดมสมบูรณ์และมีป่าลานซึ่ง หาดูได้ยากมีเฉพาะบางท้องที่เท่านั้น เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2548 อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อุทยานแห่งชาติทับลาน อุทยานแห่งชาติบางสีดาอุทยานแห่งชาติตาพระยาและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่ได้รับประกาศให้เป็นแหล่งมรดกโลกจาก องค์การยูเนสโกภายใต้กลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ อุทยานแห่งชาติทับลานได้รับรางวัลอุทยานแห่งชาติสีเขียว Green National Park ระดับทองดีเยี่ยมประจำปี 2563 นี่คือหลักฐานยืนยันว่า เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ ป่าหนึ่งของโลก นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า อุทยานแห่งชาติทับลานนั้น นอกจากมีสัตว์ป่านานาชนิดแล้ว ยังมีพืชพันธุ์ หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นป่าเต็งรัง ป่าเบญจวรรณป่าดิบชื้นป่าดิบแล้ง และพืชพันธุ์อีกหลายชนิด เรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า สืบเนื่องมาจากประกาศของสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ ที่1ปราจีนบุรี เรื่องการรับฟังความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้เสีย ชุมชนที่เกี่ยวข้อง และประชาชนในการกำหนด อุทยานแห่งชาติทับลานจังหวัดปราจีนบุรีนครราชสีมาและจังหวัดสระแก้ว ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อ 14 มีนาคม 2566 ซึ่ง จะเปิดให้แสดงความคิดเห็นผ่านลิงก์ อุทยานแห่งชาติทับลาน ตั้งแต่ 28 มิถุนายน 2567 ถึง 12 กรกฎาคม 2567 นี่ข้อมูลคร่าวๆซึ่ง พ่อแม่พี่น้องประชาชนหลายท่านที่รักผืนป่า รัก ความเป็นธรรมชาติ รักที่อยู่อาศัยของสัตว์นานาชนิด คงได้ติดตามข่าวจากสื่อโซเชียลต่างๆซึ่งวันนี้เป็น วันที่สื่อโซเชียลร้อนผุดๆไม่ว่าจะเป็น Twitter YouTube Line Facebook Instagram หลายคนเข้าไป โพสต์ save ทับลาน ผมเชื่อว่าพลังโซเชียล ถ้ามีพลังมากพอรัฐบาลต้องหยุดฟัง กระทรวงเกษตรต้องหยุดฟังครับ เพราะฉะนั้นเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องในพื้นที่ จังหวัดนครราชสีมาปราจีนบุรีสระแก้ว หรือพี่น้องทั่วประเทศ สามารถลงชื่อตามลิงก์ต่างๆตามสื่อออนไลน์ต่างๆ ที่แชร์อยู่ในขณะนี้ เพื่อรักษาผืนป่าให้คู่กับผืนแผ่นดินไทย ให้มีธรรมชาติสัตว์ป่าได้อยู่อาศัย ระบบนิเวศสมบูรณ์ ลูกหลานได้มีผืนป่า พักผ่อนหย่อนใจชมธรรมชาติต่อไป ส่วนพื้นที่ที่เขาจะกัน ออกมาเป็นที่สปก.นั้น ตัวเลขกลมๆ 265,000 ไร่ หรือคิดเป็น 20% ของพื้นที่ อุทยาน แห่งชาติทับลาน เรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่าการที่ คุณจะเฉือนป่าทับลาน 265,000 ไร่มาเป็น ที่สปก.นั้น มันทำให้ประชาชนทั่วไปชวนคิดได้ว่า คุณทำเพื่อใครครับ ตอนนี้มีนายทุนที่เข้าไปบุกรุกทำรีสอร์ท ทำบ้านพัก ประมาณ300กว่าถึง400รายคดีอยู่ในชั้นศาลขณะนี้ โดยปลายทางนั้น รู้ๆกันอยู่ว่าศาลสั่งรื้อแน่นอนครับเพราะคุณเข้าไปบุกรุกในที่ป่าอุทยานแห่งชาติ แต่ถ้า มีการ เฉือนพื้นที่ป่าทับลาน ออกมาเป็นพื้นที่สปก.คดีเหล่านี้หลุดหมดครับ เพราะจากผิดจะกลับเป็นถูกทันทีครับ เพราะพื้นที่สปก.นั้น มันสามารถเอาไปทำประโยชน์ ทางการเกษตรก็ได้ ตามกฎหมายใหม่เอาไปค้ำประกันเงินกู้ก็ได้ ขายเปลี่ยนมือก็ได้ เสร็จนายทุนครับ นี่ใช่ไหมเหตุผลสำคัญ เพราะ พื้นที่สปก.หลายที่ เรามีข้อมูลเรามีบทเรียนมาแล้วว่า ประชาชนเกษตรกรครอบครองไม่เกิน1 ปีครับนอกนั้นตกเป็นของนายทุนหมด และคนที่เคยเป็นเจ้าของที่สปก.คือเกษตรกรนั้น ก็เป็นลูกจ้างนายทุน นี่ใช่ไหมเหตุผลหลักๆ แน่นอนครับเราไม่ปฏิเสธว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ที่ ทำกินในพื้นที่ ก่อนประกาศเขตอุทยานแห่งชาตินั้นเขาควรได้สิทธิ์สปก.แต่มีสักกี่รายครับ นี่พื้นที่ 265,000 ไร่นั้นไม่ใช่น้อยๆครับ ทั่วโลกเขารณรงค์ การปล่อยสารคาร์บอนเป็นศูนย์ เพิ่มพื้นที่ป่า แต่ประเทศไทยเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่จะเฉือนพื้นที่ป่าครับ ไม่เพิ่มยังจะลดพื้นที่ป่าอีกต่างหากครับ และมีหนำซ้ำ เป็นพื้นที่ป่าที่ องค์การยูเนสโกประกาศเป็น วนอุทยานแห่ง ของโลก พื้นที่ป่าสมบูรณ์ Green National Park แทนที่จะรักษาไว้ ไม่เพิ่มก็อย่าให้มันลดครับ เพราะป่ามันสำคัญกับระบบนิเวศของประเทศไทย อุณหภูมิโลกสูงขึ้นทุกวัน สิ่งเดียวที่จะยับยั้งอุณหภูมิสุดโลก สูงขึ้นได้คือป่าครับ ป่าให้ความชุ่มชื้น ป่าให้ ชีวิตกับสัตว์ หลายๆชนิด ช้างป่ากระทิงกวาง และอีกหลายชนิดครับได้พักอาศัย มนุษย์บุกทำลายพื้นที่ หาอาหารพื้นที่อยู่อาศัยของเขา แล้วให้สัตว์ป่าไปอยู่ไหนครับ สัตว์ป่าอยู่ไม่ได้พื้นที่ป่าลดลงโลกก็ร้อนขึ้นคนก็จะอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ช่วยกันโพสต์ทางโซเชียล ทุกช่องทาง ช่วยกันกรอกลิงก์อุทยานแห่งชาติ ทับลานเข้าไปใน Facebook มีลิงก์ให้กรอกครับ คัดค้านการเฉือนที่ ป่าทับลาน 265,000 ไร่ครับ พวกเราต้องร่วมส่งเสียง ให้มากที่สุดครับผมเชื่อว่าพลังโซเชียล ซึ่งเป็นพลังรักษาแผ่นดิน ถ้าเราส่งเสียง หลายล้านคนนี่ผมเชื่อว่ารัฐบาลฟังครับ ถ้ารัฐบาลยังดื้อดึง เสียงคัดค้านของประชาชนค่อยว่ากันใหม่ครับ เอาไงเอากันพี่น้อง แสดงพลัง ในการร่วมกันของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่รักป่า เราก็ต้องทำครับ เพื่อรักษาผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ ประเทศไทยณปัจจุบันผืนป่าเหลือไม่ถึง 30% แล้วครับ ลดลงทุกปี นี่จะมาเฉือนเอาอีกเหรอครับสปก.ที่ไร่ที่นา ที่รกร้าง ที่ไม่ได้ทำประโยชน์ทำไมไม่ไปออกครับ ทำไมต้องมาเบียดเบียนอุทยานแห่งชาติทับลานซึ่งเป็นป่าอุดมสมบูรณ์ ทำไมกระทรวงเกษตรถึงดึงดันที่จะออกให้ได้ครับทำเพื่อใครครับ เหมือนที่ผมได้กล่าวข้างต้น นายทุนที่ไปบุกรุกสร้างรีสอร์ทสร้างบ้านพักตากอากาศ300 ถึง 400 ราย ในตอนนี้คดีอยู่ชั้นศาลนั้นจะหลุดทันทีครับกลับผิดเป็นถูกทันที ต้องฝากถึงผู้มีอำนาจในบ้านในเมือง ที่ยังมีหัวจิตหัวใจรักประเทศไทย ขอให้มาร่วมพลังกับประชาชน ทั้งประเทศ เพื่อรักษาผืนป่าทับลานไว้ ให้ลูกให้หลานเราต่อไป อันนี้ประเด็นแรกที่มาเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ประเด็นที่สอง ที่จะมาชวนคิดชวนคุยเพื่อการเฝ้าระวัง ก็คือปรากฏการณ์ลานินญา กำลังจะมา โลกร้อนทำให้เกิด เรนบอมมากยิ่งขึ้น คำว่าเรนบอม เป็นคำใหม่ ไม่ถูกใช้เป็นทางการแต่เป็นความหมายทั่วไปคือฝนตกกระหน่ำอย่างไม่ลืมหูลืมตา ปริมาณน้ำฝนในช่วงเวลาสั้นๆทะลุขีดจำกัดทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน เนื่องจากเป็นศัพท์ใหม่จึงไม่มีการฟันธงว่านี่คือปรากฏการณ์ระเบิดฝน หรือไม่ แต่ว่าง่ายๆคือเหมือนฟ้ารั่ว เนื่องจากน้ำจากฟ้าถล่มลงมาอย่างรุนแรงในช่วงแสนสั้นการรับมือแบบดั้งเดิมจึงมีปัญหา ผลกระทบจึงมาสู่ชีวิตและทรัพย์สินตลอดจนการทำมาหากินของ พ่อแม่พี่น้องประชาชน ตัวอย่างมีให้เห็นทั่วไป เฉพาะช่วงนี้ก็มีทั้งน้ำท่วมภูเก็ตออสเตรเลียสวิตเซอร์แลนด์ ภาพรถที่ลอยไปตามน้ำไหล ดูน่ากลัว จนบางคนเปรียบเทียบว่าเหมือนสึนามิจากฟ้า เรนบอมอาจแฝงมาพร้อมพายุฟ้าคะนองจะเกิดบ่อยขึ้นเรื่อยๆในยุคโลกเดือดเพราะมหาสมุทรร้อนขึ้นน้ำระเหยมากขึ้น อากาศร้อนเพิ่มขึ้น เมฆมีน้ำอยู่มากมายพร้อมทะลักทลายจากบนฟ้า ในช่วงสั้นๆหากตกลงบนเขาหรือในป่าอาจเกิดน้ำไหลหลากฉับพลัน ลงมาในเมืองตามถนนหนทางที่กลายเป็นทางน้ำรวมถึงโคลนถล่มตามมาในพื้นที่ ไม่เคยเกิดเช่นหายนะที่ลิเบีย หากตกลงมาในที่ราบแบบกรุงเทพน้ำท่วมเร็วมาก น้ำเข้าบ้านโดยเฉพาะพื้นที่เป็นแอ่งน้ำท่วม รถติดบนถนนทำทรัพย์สินเสียหายคำว่าบอมหมายถึงเกิดฉับพลันแล้วหายไป น้ำท่วมแบบนี้จึงมีไม่นานแต่ความเสียหายเกิดขึ้นแล้วการคาดการณ์ล่วงหน้าทำแทบไม่ได้ ในระยะเวลาปกติก็จะเป็นการทำนายทั่วไปพื้นที่กว้าง แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าเรนบอมกำลังมา ให้เอารถขึ้นที่สูงป้องกันน้ำเข้าบ้านทุกวิถีทาง เน้นย้ำว่า เป็นคำทั่วไปไม่ใช่คำศัพท์ทางวิชาการ คงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีการทำนายแบบ เป็นทางการว่า จะเกิดเรนบอม ต่างจากทำนายสึนามิหรืออื่นๆเราจึงต้องระวังรักษาตัวทรัพย์สินให้มากที่สุดเช่น ศึกษารอบบ้านให้ดีดูเส้นทางน้ำหลากดูพื้นที่ลุ่มดูปัจจัยเสี่ยง มันยากจัง ใช่ไหมครับโลกนี้อยู่ไม่ง่ายแน่นอนและจะยากขึ้นเรื่อยๆจะไปหวังพึ่งใครก็ไม่ได้มากเราต้องช่วยตัวเองให้ถึงที่สุดรวมถึงเลิกคิดแบบเดิมๆว่าจะมีการเยียวยาชดใช้เพราะรอไปเหอะเราคงไม่ได้อะไรมากมาย โดยเฉพาะเมื่อเกิดเหตุแบบนั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสภาพอากาศสุดขีดแบบนี้จึงเป็นความเสี่ยงอันดับหนึ่งของโลก ในยุค10 ปีต่อจากนี้ไป เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ และสอดคล้อง กับการที่จะเฉือนป่าทับลาน 265,000 ไร่ นี่คือภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นและรุนแรง ทุกปี สิ่งหนึ่งที่จะบรรเทาเบาบางคือผืนป่า ยิ่งในประเทศไทยปลูกป่า ทั่วประเทศ ยิ่งจะช่วยลดภัยพิบัติทางธรรมชาติ โดยป่าดูดซับน้ำไว้ การที่จะเกิดพายุแรงพายุหนักก็จะเป็นเพียงฝนธรรมดาเท่านั้น นี่คือ ปรากฏการณ์ภัยธรรมชาติ หรือเรียกว่าเรนบอม มีฝนมากกว่าปกติเพราะเป็นปรากฏการณ์ลานินญา นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า นี่คือ สิ่งที่พวกเราต้องมาแสดงพลัง ผืนป่า 265,000 ไร่นั้นไม่ใช่น้อยๆนะครับ แน่นอนการทำลายการบุกรุกใช้เวลาเพียง ไม่ถึง1 สัปดาห์ครับพื้นที่ป่าหลายแสนไร่นั้นหายไปในพริบตาแต่การที่จะปลูกฟื้นคืนนั้นใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 20-30 ปีครับ นี่เรามีผืนป่าอยู่แล้ว ในต่างประเทศนั้นโทษหนักนะครับใครไปบุกรุกพื้นที่ป่าเนี่ยเพราะเขาถือว่าเป็นทรัพย์สินอันมีค่าที่สุดของแต่ละประเทศ เพราะป่ามีประโยชน์หลากหลายประการ ยับยั้งภัยธรรมชาติ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิดระบบนิเวศสมบูรณ์ที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ทั่วประเทศ ร่วมกันโพสต์สื่อออนไลน์ทุกช่องทาง เซฟป่าทับลานวันนี้มีเรื่องมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ